อัปเดตล่าสุดนะคะต่างหู Chanel ที่ออกมารุ่นใหม่ที่สุดในตอนนี้นะคะทุกคู่เลยในคอลเลกชันของ Fall and Winter สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างแล้วก็ราคาออกช็อปไทยเท่าไหร่ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวโมสจะพาทุกคนไปอัปเดตนะคะต่างหู Chanel Collection ใหม่ล่าสุดนะคะที่เพิ่งเปิดตัวออกมาเลยในคอลเลกชันของ Fall and Winter สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่างหูต่างๆที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆ เดี๋ยววันนี้พาไปดูกันแบบว่าจุใจนะคะเก้าคู่ สิบ คู่เอาแบบมีกี่คู่จัดมาให้หมดเลย พร้อมกับเปิดราคาในช็อปไทยด้วย เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าค่ะ Hola คู่แรกนี้นะคะจะเป็นต่างหู Chanel Metal Resin Heart Pearl Earring นะคะเขาทำออกมาถึง สอง สีด้วยกันค่ะทุกคน แต่ว่าทั้ง สอง สีนี้เนี่ยราคาต่างกันเพราะว่าวัสดุต่างกันค่ะสำหรับคู่แรกที่โมสจะให้ดูคู่นี้เนี่ยจะเป็นวัสดุของเรซินนะคะที่ทำออกมาให้มันดูคล้ายๆกับมุกนะคะซึ่งวัสดุของเรซินเนี่ยใช้แทนมุกเอามาทำเป็นตุ้มหูดีกว่าอย่างไรนะคะเจ้าตัวเรซินเนี่ยสามารถควบคุมสีได้นะคะควบคุมน้ำหนักได้ น้ำหนักจะเบากว่ามุกแท้นะทำให้เวลาที่ใส่ติดหูแล้วเนี่ยมันไม่ห้อยเติ่งลงมานะคะทำให้อยู่ติดหูสวยงามนะคะแล้วก็ทำสีทำอะไรได้มันเท่าเทียมกันนะคะทั้งตัวต่างหูนะคะทำให้มีความเรียบเนียนหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคู่นี้ค่ะราคาในช็อปไทยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะและสำหรับคู่ต่อไปนะคะอีกหนึ่งคู่คู่นี้เนี่ยหน้าตาเหมือนคู่เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะแต่ว่าจะมีที่แตกต่างกันก็คือตัวตรงต่างหูนะคะตรงแป้นน่ะจะสีต่างกันคู่ก่อนหน้านี้เป็นสีขาวมุกใช่ไหมคะแต่ว่าคู่นี้เป็นสีชมพูค่ะแต่ว่าเป็นวัสดุเดียวกันก็คือเรซินนั่นเองแต่ว่าจะเป็นเรซินแบบใสนะคะทำให้ดูมีความนุ่มนวลนะใส่แล้วก็ดูมีความหวานนะใครที่เป็นสาวหวานคู่นี้ต้องจัดเลยค่ะราคาจะแตกต่างกับเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับคู่นี้ค่ะช็อปไทยราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทค่ะทุกคนไปดูกันที่คู่ต่อไปเลยค่ะคู่ต่อไปนี้ค่ะก็คือ Chanel Metal Strass ซี ซี Earrings นะคะคู่นี้เนี่ยความพิเศษก็คือจะมีตัวคริสตัลที่ประดับนะคะแวววับนะคะใส่ออกมาแล้วดูเด่นเวลาใส่ออกงานเนี่ยเล่นแสงไฟได้ดีทีเดียวรวมทั้งตัวแป้นนะคะแล้วก็ตัว ซี ซี ไขว้เนี่ยก็ประดับด้วยคริสตัลจาก Swarovski ทั้งชิ้นเลยค่ะคู่นี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ Hola สำหรับคู่ต่อไปค่ะสำหรับสาวหรูนะคะแต่ว่ายังชอบความเท่อยู่ค่ะคู่นี้เนี่ยเหมาะเลยค่ะนั่นก็คือ Chanel Metal Strass Silver Crystal Earrings ค่ะคู่นี้เนี่ยเขาจะให้ความแบบว่า rock rock นะคะดูเท่ๆค่ะด้วยตัวต่างหู ซี ซี ไขว้นะคะแล้วก็มีประดับด้วยคริสตัลจาก Swarovski นะคะแล้วก็มีห้อยด้วยตัว chain เนี่ยเป็นสองสีสลับกัน chain จะมีทั้งสีเงินแล้วก็สีเงินชุบรูทีเนียมค่ะให้ความเท่มีความเป็นสไตล์ rock rock หน่อยเนาะราคาน่ารักอีกเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทจากช็อปไทยค่ะไปดูกันที่คู่ต่อไป Hola คู่นี้สำหรับใส่คู่กับกระเป๋าหนังนะคะ ใครที่มีกระเป๋า Chanel ที่เป็นวัสดุของหนังสีดำเลือกต่างหูคู่นี้ไป pair คู่กับกระเป๋าของคุณได้เลย Chanel Metal Calfskin Strass Earring ค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะเขาทำออกมาเป็น สาม ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นแรกก็คือเจ้าตัวแป้นที่ติดกับหูก็จะประดับด้วยคริสตัลนะคะที่มาจาก Swarovski และแน่นอนว่าชั้นกลางเนี่ยก็เป็นจุดเด่นจุดขายของต่างหูคู่นี้เลยค่ะ จะเป็นหนังนะคะที่ร้อยเข้ากับตัว metal นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำออกมาเพื่อบ่งบอกสัญลักษณ์ของ Chanel เลย ใครที่มีกระเป๋า Chanel เนี่ยก็จะเห็นว่าตรงสายโซ่นะคะสายสะพายจะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วด้านล่างสุดก็เป็น ซี ซี ไขว้ประดับด้วยคริสตัลจาก Swarovski ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ แน่นอนนะคะ ประดับคริสตัลทั่วทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ ราคา สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยโมสคิดว่ากำลังโอเคค่ะ และสำหรับชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยโมสว่าเหมาะสำหรับคนที่ดูมีอายุหน่อยนะคะ หรือว่าใช้สำหรับออกงานใครที่มองหาต่างหูให้คุณแม่ค่ะ ลองดูคู่นี้ไว้ได้เลย Chanel Metal Resin Strass Earrings ค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะ จะเป็นตัว Metal นะคะ ทั้งด้านตัวแป้นนะคะ แล้วก็ตัว ซี ซี โดยที่ไม่ได้มีประดับคริสตัลแต่อย่างใดค่ะทุกคน ระหว่างตัว ซี ซี กับตัวแป้นเนี่ยก็จะมีโซ่เล็กๆ ห้อยแขวนเอาไว้ด้วยนะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะ ทางตัวแป้นเนี่ยเขามีการประดับคริสตัลเอาไว้นะคะ เล่นความแวววาววิบวับนะคะ ใส่ออกงานสวยงาม หรือว่าใครอยากจะซื้อให้เป็นของขวัญคุณแม่นะคะ คู่นี้เนี่ยแนะนำว่าเหมาะค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนคู่ต่อไปค่ะ มีความแบบว่าเล็กๆจุ๋มจิ๋มนะคะ ใครที่อยากได้ต่างหูคู่เล็กๆ แต่ว่ายังมีความเป็นแบบว่าเห็นว่าเป็น Chanel นะ ก็ต้องดูคู่นี้ไว้เลยค่ะ Chanel Metal Glass Pearl Strass Earrings ค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะก็จะประดับไปด้วยตัว Pearl นะคะ ซึ่งตัว Glass Pearl เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวัสดุค่ะที่นำมาใช้ทำต่างหูนะคะ เยอะมากแล้วก็เป็นเครื่องประดับสร้อยคออะไรพวกนี้ก็จะใช้ Glass Pearl เยอะเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบาค่ะสำหรับตัวแป้นนะคะ อันนี้จะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะประดับมุกไว้ตรงกลางค่ะ แล้วก็รอบๆดอกไม้เนี่ยก็จะมีตัว Swarovski นะคะประดับอยู่รวมไปถึงตัว ซี ซี ที่ห้อยลงมาเล็กๆนะคะก็จะมีตัวคริสตัลประดับอยู่รอบ ซี ซี ไขว้เช่นเดียวกัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับคู่ต่อไปค่ะโมสว่าคู่นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับใส่ทำงานนะคะ ใส่ในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันดูไม่แบบว่าไม่เวอร์เกินไปนะคะแต่ว่ายังมีความแบบไม่ธรรมดาอยู่ในตัวไปดูหน้าตาของคู่นี้กันเลยค่ะ Chanel Metal Gold Crystal Pearly White ซี ซี Earrings ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำออกมาให้ในลักษณะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งแรกเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ประดับด้วยคริสตัลนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนึงเนี่ยจะประดับด้วย Pearly White ค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของวัสดุที่ทำออกมาคล้ายๆ Pearl นะคะ แล้วก็ห้อยเอาไว้ด้วยตัว ซี ซี ที่ประดับไปด้วยคริสตัลจาก Swarovski อีกเช่นเดียวกันทำให้คุณใช้งานคู่นี้นะคะจะได้ทั้งสองลักษณะก็คือดูหวานได้นะคะ ดูออกงานได้ ดูเท่ได้นะคะหรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้เวอร์เกินไปค่ะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจากช็อปไทยเช่นกันค่ะ Hola.
และคู่สุดท้ายของ Act วันนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีความอลังการงานสร้างอ่ะใครที่ชอบแบบว่างานใหญ่งานเยอะนะคะหรือว่ามองหาต่างหูที่ใส่ออกงานค่ะ คู่นี้ลองไปดูรับรองว่าถูกใจแน่นอน Chanel Glass Pearl Strass Earring สำหรับคู่นี้ค่ะทุกคนเห็นได้เลยว่าความอลังการเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวแป้นแล้วก็ตัวที่ห้อยระย้าลงมานะคะ รวมไปถึงตัว cc นะคะประดับด้วยคริสตัลนะคะตรงส่วนตัว cc เนี่ยประดับด้วยมุกค่ะทุกคน และทั้งสองด้านเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันค่ะ เป็นลูกเล่นที่ดูแล้วแบบว่าเออดูมีความเป็นศิลปะมีความ art นะคะ แล้วสีของต่างหูคู่นี้เนี่ยก็หวานหวานจับใจกับทุกคนเห็นแล้วแบบว่ามันน่ารักของมันต้องมีมากๆ ราคาคู่นี้ค่ะ สามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาน่ารักน่ารักเหมือนกับต่างหูเลยค่ะทุกคนเอาล่ะ อ่ะชอบคู่ไหนกันบ้าง อันนี้เป็นทั้งหมดของ Act วันนะคะ ถ้ามี Act ทู ออกมาเนี่ย เดี๋ยวมดเอามาอัปเดตกันให้ดูแน่นอน ใครที่ชอบให้มดอัปเดตแบบนี้ค่ะ พิมพ์มาเลยว่ารออัปเดต Act ทู ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูเยอะ Act ทู ออกมาปุ๊บ เดี๋ยวมดจะรีบจัดมาให้เลยนะ ถ้าเกิดมีคนขอกันเยอะๆจัดให้แน่นอน แต่ถ้าไม่มีใครขอเนี่ยก็อาจจะต้องผ่านไปนะ ไปดูคอนเทนต์อื่นกันบ้างนะทุกคน โอเคไหมแต่หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ในวันนี้ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นอยากให้มดมาอัปเดตกันแบบนี้ทุกๆ สัปดาห์นะคะมดลงคลิปใหม่เนี่ยทั้งในช่อง Catzilla Most ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ส่วนใครที่ชอบในเรื่องราวของของลดราคานะคะ เวลามดไปเจอ item เด็ดๆ item ลดราคาเนี่ยมดก็มักจะอัพลง ไอ จี Story นะคะ ก็ไปตามกันได้ที่ Instagram นะคะ Catzilla Most ค่ะ มดจะอัปเดตพวกดีลต่างๆของลดราคาเวลาแบรนด์เนมลดราคาเจอที่ไหนลดราคาเนี่ยจะอัปเดตลงในตัว Instagram ค่ะ ไปตามกันได้เลยนะ วันนี้เนี่ยประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็มาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย adios.